วันนี้ครับเราก็จะมาสอนกู้รหัส Roblox นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับ คือแบบไม่มีคอนเทนต์แล้วนะว่าเราจะทำอะไรนะครับ โอเค ผมจะมาทำให้ดูบนคอมกับมือถือนะครับ อันนี้มือถือก่อนนะ เดี๋ยวบนคอมเดี๋ยวแยกอีกคลิปหนึ่งแต่ตอนนี้มือถือก่อนนะครับ โอเคครับ ถ้าใครพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์นะครับ อย่างแรกนะครับ เราจะต้องมีไอตัวแอปนี้นะครับ นี่ครับแอปที่มันชื่อว่า Gmail นะครับ อย่างที่สองก็ต้องมีรหัสที่เราเชื่อมเมลไว้แล้วครับ เชื่อมเมลเขียวหรือเมลแดงไว้ก็ได้นะครับ แต่ถ้าเมลเขียวก็คือแบบถ้าสมมุติว่าไอคนแฮ็กเราเอาเมลออกไปแล้วเราจะต้องเคยกู้รหัสนะ มันจะมีลิงก์แบบ เหมือนแบบมันจะขึ้นมาแบบ reset password อย่างเงี้ย นี่ขึ้นมาแบบเนี้ย เนี่ยมันจะขึ้นมาแบบเนี้ยครับ สมมุติรหัสเนี้ยถูกเอาเมลออกไปแล้วล่ะ ตอนเนี้ย คือถ้าเรามีลิงก์แบบนี้นะครับ เราก็กดไปที่ Roblox นะครับ มันก็จะขึ้นมาหน้าตาที่เราจะต้องเปลี่ยนรหัสนะ สมมุติ มันจะขึ้นมาหน้าตาแบบเปลี่ยนรหัสนะครับ แต่ตอนนี้ผมเปลี่ยนไปแล้วล่ะ ซึ่งมันจะเป็นอย่างนี้แหละ ถ้าเรามีคนเอาเมลออกแล้วเราต้องรีบทำนะครับ สำหรับเมลคลิปนี้จะมาสอนสำหรับเมลเขียวกันนะครับ คือแบบเราไม่รู้รหัสนะคือแบบเราก็เขียนไปเลย มั่วๆนะครับ เขียนไปเลยนะครับมั่วๆมันจะขึ้นสีแดงที่ใต้ล่างนะครับ ตรงนี้ครับ ให้เราทำการกดไปที่ด้านล่างครับ นี่ครับนี่ครับ มันจะมีสองอย่างนะครับ ใส่อีเมลกับชื่อนะครับ เอ้ยไม่ใช่ดิ ใส่อะไรวะ บัตรประจำตัวประชาชนกับรหัสเลขเบอร์โทรนะครับ ให้เรากดไปที่ด้านล่างนะครับ use อะไรอีเมลนะครับ ให้เรากดไปที่แล้วก็ใส่อีเมลของเราไปนะครับ สมมุติอันนี้อีเมลสำหรับกู้รหัสผมนะ ก็กดไปที่นี่ครับ กด submit ครับ แล้วก็รอนะครับ แล้วมันก็จะขึ้นมาตรวจสอบว่าเราไม่เป็นหุ่นยนต์ใช่ไหม แล้วก็กดไป อันนี้คืออะไรอ่ะ ผมอ่านอังกฤษไม่ออกนะทุกคน ขอมั่ว โอเคครับ มันก็จะส่งไปที่อีเมลของเรานะครับ อันนี้ครับ รอ รอแป๊บหนึ่งนะครับ มันจะส่งมาเร็วๆนี้แหละ รอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวตัดมาตอนที่มันมาแล้วนะครับ โอเค bye bye โอเคครับ ทุกคนมันส่งมาแล้ว เราก็กดไปที่โปรโมชั่นนะครับ กดไปที่Roblox in อะไร Roblox Account อะไรนี่แหละ แล้วก็กด Reset Password ครับ แล้วมันก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับ ซึ่งแบบว่า ก็มันจะให้เราเปลี่ยนรหัสใหม่นะครับ คือแบบสะดวกสบายมาก ถ้าใครเชื่อมเมลไว้ก็เขียนสมมุติรหัสใหม่ใช่ไหมอย่างนี้ เขียนไปเลยนะครับ ผมจะไม่เปลี่ยนนะ เพราะผมรู้ขี้เกียจเปลี่ยนนะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับทำในโทรศัพท์นะครับ ให้เราทำการไปที่ Roblox นะครับ แล้วก็ใส่เลยนะครับ ใส่รหัสเลยนะครับ สมมุติผมใส่แล้วนะ ก็กดนี้ครับ กด login แล้วครับ มันก็จะเข้ารหัสให้เราเลยอะอัตโนมัติก็ง่ายๆนะครับ มันไม่ได้ยากและก็ไม่ได้ง่ายอะไรขนาดนั้นนะครับ ก็แบบมันก็จะทำได้นะครับ ก็คือแบบผมมาสอนในโทรศัพท์ก็แค่นี้ละครับ เดี๋ยว EP หน้าจะมาสอนในคอมบ้างนะครับ โอเค let's go ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ก็ EP นี้ก็ขอตัวไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ